ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนวันนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงประกอบด้วยอวัยวะหลายส่วนที่ทำงานร่วมกัน เพื่อสืบพันธุ์และการสร้างชีวิตใหม่ โดยมีรังไข่ซึ่งทำหน้าที่ในการผลิตไข่และฮอร์โมนเพศหญิง ในแต่ละเดือนรังไข่จะปล่อยไข่หนึ่งฟองเข้าสู่ท่อนำไข่ ไข่จะเคลื่อนตัวไปที่มดลูกอวัยวะที่มีหน้าที่สำคัญในการฝังตัวของไซโกตและการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ปากมดลูกเชื่อมต่อระหว่างมดลูกและช่องคลอดทำหน้าที่เป็นช่องทางผ่านของอสุจิ และเป็นทางออกของทารกในระหว่างการคลอด ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงมีการทำงานตามรอบเดือน ซึ่งประกอบด้วย สี่ ระยะหลัก ได้แก่ระยะมีประจำเดือน ระยะหลังมีประจำเดือน ระยะตกไข่ และระยะหลังตกไข่ การตกไข่เป็นกระบวนการที่รังไข่ปล่อยไข่ หากไข่ถูกผสมกับอสุจิในท่อนำไข่ จะเกิดการปฏิสนธิและพัฒนาเป็นไซโกต ไซโกตจะเคลื่อนที่ไปฝังตัวที่มดลูกและพัฒนาเป็นทารกในครรภ์ การเจริญเติบโตของทารกจะใช้เวลาประมาณ เก้า เดือน ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเป็นระบบที่ซับซ้อนและมีความสำคัญในการดำรงชีวิตและการสืบพันธุ์ของมนุษย์ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอในวันนี้ หวังว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน